สวัสดีครับผมน็อตจาก NINEFITS นะครับวันนี้ผมจะมานะครับรีวิวนะครับ เจ้าชุด ฟังก์ชันเคเบิลนะครับ ของเจ้าเครื่องตระกูล G นะครับไม่ว่าจะเป็น จี เจ็ด จี เก้า นะครับ iMac เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า นะครับวันนี้มาถึงคิวของเจ้าชุดเคเบิลนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทั้งสองข้างนี้นะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับวิธีการใช้งานของมันนะครับว่าเจ้าชุดเคเบิลนี้ใช้งานยังไงปรับขึ้นลงยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันใช้งานยังไงครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าชุดเคเบิลนะครับ เคเบิลนะครับของตระกูล G นะครับ จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับคือซ้ายกับขวานะครับแยกอิสระนะครับโดย จะใช้นะครับน้ำหนักจากแผ่น pin load นะครับหรือแผ่นน้ำหนักเนี่ยฮะ แยกสองฝั่งนะครับของใครของมันโดยเจ้าตระกูล G เนี่ยแผ่นน้ำหนักเคเบิลนะฮะจะอยู่ตรงกลางเครื่องนะครับก็คือด้านด้านซ้ายด้านขวานะครับแยกแยกของมันเลยนะครับผม การดึงน้ำหนักนะครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่า เครื่อง Multi Smith Machine ในปัจจุบันนะครับส่วนมากจะ ให้น้ำหนักในการดึงนะครับเป็นแบบอัตราหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็สองต่อหนึ่งนะครับความความหมายก็คือหนึ่งต่อหนึ่งอย่างเจ้าเครื่องตระกูล G นะฮะจะเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งก็คือ เราเสียบแผ่นน้ำหนักในน้ำหนักที่เท่าไหร่นะครับน้ำหนักที่เราดึงออกมาเนี่ยจะเท่านั้นเลยนะครับก็คือเช่นเสียบไปที่ เก้าจุดห้า กิโลนะครับเวลาเราดึงออกมาเนี่ยฮะน้ำหนักที่ออกมาจริงก็จะเท่ากับ เก้าจุดห้า กิโลนะครับ ข้อดีคือน้ำหนักมันมาเต็มทุกแผ่นนะครับส่วนข้อที่เป็นให้จุดสังเกตแล้วกันนะครับว่าในในบางท่านะครับเวลาเราเสียบแผ่นเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยน้ำหนักอาจจะค่อนข้างจะกระโดดนิดนึงนะครับและอีกแบบหนึ่งครับก็จะเป็นแบบสองต่อหนึ่งนะครับความหมายก็คือน้ำหนักมันจะถูกหารครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีข้อดีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับข้อดีก็คือมันจะค่อยๆไล่น้ำหนักนะครับทีละแผ่นทีละแผ่นนะครับขึ้นมานะครับ ส่วนเจ้าชุดตระกูล G นะครับเป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมโดยสามารถนะครับปรับขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงนะครับวิธีการปรับขึ้นลงก็คือปรับที่เสานะครับเสาสองข้างนี้เสาเนี่ยจะเป็นแบบสเตนเลสนะครับ ก็คือจะมีนี่นะฮะจะมีมือจับนะครับที่เพื่อนๆเห็นนะฮะมือจับแล้วก็เป็นตัวล็อกนะฮะ เลื่อนมาตามรูนะครับตามร่องเนี่ยครับมันจะมีตัวเลขบอกนะครับเนี่ยฮะ ได้ทั้งหมดนะครับสิบ สิบ สิบเจ็ดระดับนะครับ จะมีตัวเลขบอกเนี่ยฮะสิบเจ็ดระดับวิธีการนะครับก็เนี่ยฮะ มือจับนะครับแล้วก็ ง้างตัวล็อกนะครับขึ้นลง ตั้งแต่บนลงข้างล่างนะครับ สมมุติถ้าเราจะเล่น ชุดเคเบิลด้านล่างนะครับเราก็ต้องเอาไอ้ตัว อุปกรณ์ที่พวกจอล็อกพวกนี้นะครับออกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการใช้งานของพวกอุปกรณ์พวกนี้อีกนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ แต่ในในชุดอุปกรณ์นะครับก็จะมีเนี่ยฮะ ตัวปรับขึ้นลงนี้นะครับแล้วล็อกไว้กับข้างๆเสานะครับ ส่วนเจ้าตัวดึงเคเบิลเนี่ยฮะก็ จะสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์นี้ได้นะครับก็คือมันจะมีตะขอนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนนะฮะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ถ้าฝึกคร่าวๆที่ใช้กับเจ้าเคเบิลนี้นะครับหน้าเครื่องนี้นะครับผม ครับเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมา รีวิวไกด์นะครับถ้าฝึกคร่าวๆสัก สองสาม ท่านะครับในการใช้เจ้าเคเบิลนะครับชุดเคเบิล cross ตัวตัวนี้นะครับผม ก็เริ่มจากนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำท่า fly นะครับ cable fly นะครับแต่เป็นแบบด้านบนนะฮะ คือชุดด้านบนเนี่ยเวลาเรา fly ลงมาเนี่ยฮะมันจะได้ กล้ามเนื้อของหน้าอกช่วงด้านล่างนะครับก็คือเหมือนเรา นอนก้มหัวแล้วก็ยกขึ้นนะฮะ เหมือนเหมือนกันนะครับ เริ่มจากเราปรับตำแหน่งก่อนนะครับ ก็คือบางท่านก็อาจจะชอบที่ปรับที่ตำแหน่งที่สูงสุดนะครับหรือจะ ต่ำลงมาก็ได้นะครับโดยปรับทั้งสองฝั่งให้เท่ากันนะครับวิธีปรับก็เนี่ยฮะที่ผมบอกครับมันมีมือจับแล้วก็ตัวล็อกนะครับ เราก็จะล็อกตามรูที่มันเจาะไว้ให้นะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับผมปรับไว้ตำแหน่งประมาณที่เลขสองอย่างนี้นะฮะ เราก็จะได้สองฝั่งที่เท่ากันนะครับแล้วก็เราก็มาปรับน้ำหนักนะครับที่แผ่นน้ำหนัก pin load นะครับ โดยปรับสองข้างให้เท่ากันนะครับโดยบางท่านนะครับอาจจะเริ่มจากใช้แผ่นแรกอย่างเดียวก่อนนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นะฮะทีนี้เราก็เริ่มฝึกนะครับ เนี่ยฮะ ก็ดันมานะครับ นะฮะ คือข้อดีของชุดเคเบิลเนี่ยฮะ มันจะมีน้ำหนักถ่วงดึงกลับนะครับดึงกลับ เวลาเรา กวาดเข้ามาข้างด้านหน้านะครับมันก็จะมีความรู้สึก แรงต้านนะครับ เนี่ยฮะ ถ้าเราจะเล่นเป็นเช่น เป็นดันเป็นเชสนะครับตรงกลางก็ได้นะครับเราก็ปรับลงมานะฮะ ให้เหมาะสมตามสรีระเรานะครับ ให้สองข้างเท่ากันนะครับวิธีปรับก็เหมือนเดิมนะครับ อ่าอย่างเงี้ยฮะ ทีนี้เราก็ดัน ออกมาเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะเคเบิลมันจะมีแรงต้านดึงกลับนะครับข้อดีของมันนะครับ ก็คือ อย่างท่าเมื่อกี้นะฮะที่ผมบอกว่าที่ได้อกล่างนะครับผมก็แนะนำให้เล่นเคเบิลมากกว่าที่จะนอน หันหัวลงนะครับเพื่อนๆหลายคนก็นั่งนอนหันหัวลงแล้วก็ใช้ดัมเบลหรือใช้บาร์เบลนะครับดัน คือมันค่อนข้างจะบางคนถ้าไม่ชำนาญก็อาจจะค่อนข้างอันตรายนะครับอย่างเคเบิลเนี่ย มันไม่อันตรายอยู่แล้วนะครับพอเราหมดแรงปล่อยทิ้งก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับผม นะฮะหรืออย่างบางท่านะครับ คือเคเบิลชุดนี้มันสามารถปรับได้ละเอียดนะครับสิบเจ็ดระดับนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเคเบิลรุ่นบางรุ่นทั่วๆไปก็จะมีแค่บนกับล่างนะครับแต่นี้มี มีสิบเจ็ดระดับอย่างทำไว้ข้างล่างก็ได้นะครับเพื่อนๆก็เลื่อนลงมาข้างล่าง นะฮะอย่างบางท่าที่เราใช้ เล่น bicep curl อย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะ เราก็ปรับไว้ข้างล่างใช่ไหมฮะ ข้อดีของมันก็คือ นี่ฮะมันจะมีแรงต้าน แรงต้านนะครับ มันจะหนักช่วงที่เนี่ยฮะต้านขึ้นมาเนี่ยฮะยกถึงตรงเนี้ยจะเบา ฮะ ก็คือแล้วข้อดีของมันคือเราสามารถปรับน้ำหนักได้ มากน้อยได้ละเอียดดีนะครับคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์อื่นๆนะครับเช่น เจ้าอุปกรณ์ที่อยู่ด้านหน้าเสาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นจอล็อกตัว safety ตัวรองเข่า หรือพวกบาร์ lat pulldown นะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามกันคลิปหน้าครับยังไงคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาแนะนำต่อไปนะครับหนวันนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ เนี่ยฮะนี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับของเจ้าบาร์สมิธนะครับในชุดสมิธตระกูล G ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ทำมาเป็นเพื่อ guideline นะครับสำหรับเพื่อนๆอาจจะเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มฝึกนะครับหรือจะเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆที่เล่นมาบ่อยๆประจำอยู่แล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวฟังก์ชันอื่นๆนะครับของเจ้าเครื่อง Multi Function Smith Machine ตระกูล G นี้อีกนะครับยังจะมีอีกหลายฟังก์ชันที่มันสามารถ เล่นได้อีกหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเคเบิลนะครับบาร์โหน แล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับส่วนยังไงนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง นายฟิต นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ